สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรถสวยๆจากบริษัท Thor Auto นะครับผมแม็กนะครับที่สำนักงานขายบริษัท Thor Auto วันนี้ผมอยู่กับรถ Honda Accord นะครับนี่คือรถระดับผู้บริหารอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สวยและน่าใช้มากๆนะครับคันนี้เป็น Accord Gen สิบ แล้วนะครับที่สำคัญคันนี้เป็น e:HEV ด้วยนะครับใครที่ตามหารถหรูๆนะครับราคาจับต้องได้ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยระบบ Full Hybrid นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูคลิปด้วยกันนะครับฝากกดติดตามช่องนี้เลยนะครับรถสวยมีทุกวันเลยนะครับ Accord โฉมนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับได้แรงบันดาลใจการออกแบบมันดีมากๆเลยนะครับผมด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาจะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับแล้วเวลาขับเข้าที่มืดนะไฟติดให้ออโต้เลยนะครับจากหน้าด้านหน้านะครับจะเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่นะครับบริเวณโลโก้ Honda เนี่ยนะครับจะมีขอบสีน้ำเงิน นะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับว่ารถคันนี้เป็นระบบแบบไฮบริดนั่นเองนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ได้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับแสงไฟคมๆเลยนะครับ ตัวบอดี้เนี่ยบอกเลยว่าคันนี้เป็นบอดี้เดิมทั้งคันสีสวยมากนะครับแม็กยางสภาพสมบูรณ์นะครับได้ยางของมิชลินด้วย ดอกยางเนี่ยก็คือว่า ใช้ยาวๆเลยนะครับยางนี่ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ สวยน่าใช้นะครับ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็จะมี ในส่วนของไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับ ข้างในนะครับผม คุมโทนหรูหรามากๆเลยนะครับได้เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับดูหรูเหมือนรถยุโรปเลยนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็แอร์แบ็กด้านข้างนะครับเรื่องความปลอดภัยเนี่ยจัดมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ โครงสร้างหน่อยดีกว่าเนาะโอ้โห ซีลยางคือแน่นมากนะครับนี่ ไม่อยากแกะเยอะนะเดี๋ยวยางมันเสียรูปนะครับนี่เห็นไหม ผมเป็นสปอร์ตสวยๆเลยนะครับบริเวณแผ่นฝ้าเพดานเห็นไหมไม่มีคราบน้ำนะครับ ไม่มีคราบน้ำไม่มีคราบความชื้นเลยนะครับตัวน็อตนะครับสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เพจ อยู่สวยๆนะครับน็อตไม่เคยโดนไขเลยนะครับ แผงประตูนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับลายไม้เสมือนจริงเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับจะบุหนังมาให้เดินด้ายแท้นะครับผมครบครันเลยนะครับ ถือว่าสวยน่าใช้นะครับรถหรูมากๆเลย ด้านหลังเนี่ยให้ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน อ่า คืออย่างแรกเลยนะครับที่ผมชอบนะก็คือว่า legroom นี่คือสบายๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ headroom นะครับเหลือๆนะครับนั่งแล้วรู้สึกโปร่งนะครับกระจกบานใหญ่นะมีม่านมาให้ด้วยนะครับนี่ม่าน นะครับบังแดดได้นะครับแล้วก็กันสายตาคนภายนอกได้นะครับเพิ่มความ private ในรถนะรวมถึงด้านหลังนะครับจะมีในส่วนของแอร์มาให้สองตำแหน่งเลยนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้สองตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับ เวลาเรานั่งข้างหลังนะครับสิ่งที่ดีมากอย่างหนึ่งเลยนะครับเบาะตรงนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามัน คับแคบเกินไปนะครับเราสามารถเลื่อนเบาะเองได้นะเป็นเบาะไฟฟ้านะนี่เห็นไหม กดเลื่อนเบาะได้นะครับ กดเอนเบาะหนีเราได้นะครับ ถือว่าน่าใช้เลยนะครับ ถือว่าน่าใช้เลย เรื่องความหรูหราเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าเยอะมากคันนี้นะครับ ให้ดูหน่อยนี่ ด้านข้างตรงนี้นะครับเขาจะเป็นที่พักแขนก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้นะครับ มีให้สองตำแหน่งนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยบุหนังอย่างดีนะครับ เวลาวางแขนไปแล้วรู้สึกนุ่มนวลมากๆนะครับ ไม่หยาบเลย หนังไม่หยาบนะครับ สวยได้เดินเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ข้างหลังตรงนี้จะสามารถเปิดได้ด้วยนะนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เราสามารถนะครับเอื้อมมือไปหยิบของอยู่หลังรถได้นะ เช่น บางทีเราขับรถไปทางไกลนะครับ เกิดฝนตกนะจะลงจากรถนะร่มอยู่หลังรถอย่างเงี้ยเราสามารถเอื้อมไปหยิบได้นะครับ มีมาให้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเอาเบาะขึ้นนะครับ ก็สามารถนั่งได้สามตำแหน่งนะครับ เข็มขัดนิรภัยมีให้ครบถ้วนเลยนะ ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โหสวยน่าใช้นะครับ ตัวนี้นะครับเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ดูสวยงามนะครับ สีของเสาอากาศเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับโคมไฟนะรูปทรงดูสปอร์ตนะครับ แต่ก็ยังมีความหรูหราอยู่นะครับ ด้านในส่วนของไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับผม ด้านในนะครับ แสงไฟคมเส้นชัดเจนมากๆนะครับผม ด้านหลังตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิดฝาท้ายได้เลยจากข้างหลังนะครับ จะมีในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ที่ built-in จากโรงงานมาให้นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ ข้างในนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ตัวพรมตัวฉนวนเนี่ยนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ แทบไม่มีรอยฝุ่นรอยคราบสกปรกเลยนะครับ สังเกตง่ายนะ บางทีลูกค้าบอกว่า คุณไปขัดมาหรือเปล่าก็เลยไม่มีรอยฝุ่น ถ้าเราเอาพวกนี้ไปขัดนะครับ มันจะเป็นขุยเลย มันจะเป็นขุยเลยแต่นี้คือเดิมๆเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องมือนะครับ จะมีในส่วนของปะยางฉุกเฉินมาให้นะครับ จะมีปะยางฉุกเฉินมาให้นะครับ คันนี้ไม่ได้มีในส่วนของยางอะไหล่มาให้นะนะครับผมด้านล่างนะครับ โครงสร้างรถรอยซีลเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ รอยซีลเดิมโรงงานดูง่ายนะครับผมอ่าในส่วนของโครงสร้างข้างหลังนะครับนี่พวกเม็ดอาร์คเม็ดสปอตพวกนี้นะครับ สวยนะครับ ท้ายเดิมไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ ตัวน็อตต่างๆเนี่ยสภาพสมบูรณ์เลยอ่าเป็น e:HEV นะครับ รุ่นนี้นะครับนี่ คือ Honda เขาชอบเรียกรถเขาว่า e:HEV เนาะเป็น Full Hybrid นะครับ คือเวลาเราขับไปอ่ะ คือคันนี้มันใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่ามันเติมน้ำมันเนี่ย เพื่อเอาไว้ปั่นนะ ปั่นไฟแล้วก็ชาร์จในแบตให้เขานะครับ ข้อดีคือเวลาที่เราใช้รถที่เป็น e:HEV นะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันแบบขั้นสุดเลย คันนี้น่าจะทำได้ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โลลิตรเลยนะตอนป้ายแดงนะครับ เชื่อว่าตอนนี้ก็ยังทำได้ใกล้เคียงอยู่นะครับ น่าใช้ขับเดินทางไกลนะครับ สะดวกสบายประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ กุญแจเนี่ยจะเป็นแบบ smart keyless นะครับผมเวลาเราเดินขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะสอดมือเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไฟมันติดแล้วก็เราก็เปิดได้เลยนะครับ ข้างในสวยนะครับ ผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะแผงประตูด้านข้างนะครับ จะมีในส่วนของปุ่มปรับกระจกนะครับ ปรับและพับด้วยไฟฟ้านะครับ ผมรวมถึงสามารถ control นะครับล็อกรถนะครับ แล้วก็ control กระจกทั้งสี่บานได้นะ ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกันเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็น Memory Seat นะครับ เวลาเรานั่งนะเบาะเป็นไฟฟ้าอย่างนี้เนาะ เวลาเรานั่งนะครับ เช่นผมจะขับไปทำงานนะครับ ขับในเมืองรถติดเยอะอาจจะแบบว่าปรับกระชับหน่อยปรับเบาะกระชับหน่อยนะครับอ่ะ ให้มันกระชับกระชับหน่อยนะครับ เสร็จปุ๊บอ่ะเอาแบบนี้แหละเอาไว้ขับในเมือง ผมก็ memory ไว้หนึ่งหนึ่งไว้ใช่ไหมขับทางไกลผมแบบนั่งสบายๆนะครับ ปรับเบาะออกมาหน่อย ปรับเบาะออกมาหน่อย ปรับเอนหน่อยนะครับ ผมก็ memory ไว้ที่สองนะครับ ถึงเวลาเราจะขึ้นรถเนี่ย เราไม่ต้องมาปรับทุกๆครั้งที่ขึ้นรถนะครับ สามารถใช้ในส่วนของ Memory Seat ได้เลยนะครับ ข้างในนะครับ สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับคันนี้ โอ้โห นี่เงียบ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ นี่คือผมเปิดประตูอยู่นะ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ คือรถที่เป็นไฮบริดอย่างเงี้ย มันเงียบอยู่แล้วนะครับ มันเงียบอยู่แล้วนะ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction นะครับ ผมรูปทรงสปอร์ตสวยงามเลยนะครับ ฟอนต์ต่างๆ ไม่มีหลุดลอกนะครับ ควบคุมเครื่องเสียงได้นะ แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกับ Siri ได้สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ รวมถึง Cruise Control มีให้นะอ่าล็อกลงล็อกเลนนะครับ มีให้หมดเลย Paddle Shift มีให้สองฝั่งนะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ และในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ นี่สวยมากนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์คือบอกเลยว่าสวยมากและเซ็นเซอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ เซ็นเซอร์ค่อนข้างเยอะแต่เป็นข้อดีนะ เวลาลูกค้าใช้รถนะครับ ก็จะเรียกว่าแบบถ้าอะไรที่ผิดปกตินะครับ เขาจะแจ้งเตือนเรานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ จอกลางมีมาให้นะครับ ลวดลายสวยงามเราสามารถปรับตั้งค่าตัวภาพพื้นหลังได้นะครับ แล้วก็คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขามีในส่วนของ Navigator มาให้ด้วยนะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ มี Navigator มาให้นะครับเผื่อใครแบบว่าชอบขับรถแต่ไม่ชอบดู Google Map นะครับ เดี๋ยวจะไปเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ แต่ว่าไปโผล่ เอ็ม แปดสิบเอ็ด อย่างเงี้ยนะครับ นี่เลยนะครับ สามารถใช้ map จาก Honda ได้นะครับ สามารถใช้ map จาก Honda ได้นะ ได้แอร์นะครับ เป็น แอร์ Dual แยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับ แอร์ Dual แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ฝั่งซ้ายเราสามารถปรับตั้งค่านะครับ ให้มันเป็น ยี่สิบห้า องศาก็ได้อะเผื่อคนด้านข้างหนาวนะเผื่อคนฝั่งนู้นหนาว ส่วนฝั่งเราโอ้โหร้อนเลยนะครับ ผู้ชายตัวใหญ่ปรับ ยี่สิบ ได้นะครับ ถ้ารถทั่วไปปรับได้แค่ความแรงของพัดลมนะ แต่อันเนี้ยสามารถตั้งค่าอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้แบบอิสระเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Honda Lane Watch นะครับผมเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะครับ จะแสดงนะครับกล้องบริเวณกระจกด้านซ้ายนะครับเขาจะแสดงภาพมาให้ดูนะครับ เวลาเราขับรถเนี่ยเขาจะบอกว่าตามกฎหมายเนาะจะบอกให้เราแซงด้านขวาถูกไหมเพราะว่าเวลาขับรถอะนะครับเรามองด้านขวาจะเห็นชัดกว่าการมองด้านซ้ายนะครับ ทีนี้พอมี Honda Lane Watch มาให้อะครับมันจะแก้ในเรื่องของมุมอับสายตาได้ดีมากๆเลยนะครับรวมถึงเวลาจะเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวเข้าบ้านนะครับบางทีชอบมีมอเตอร์ไซค์พุ่งปรุสมานะนี่เราสามารถเช็คก่อนได้นะครับก่อนจะเลี้ยวรถเรียกได้ว่าปลอดภัยมากๆเลยนะครับ บริเวณนะครับนี่คอนโซลนะครับสวยเบรกไฟฟ้านะครับเบรกโฮนะครับรวมถึงโหมด Econ โหมดสปอร์ต อี วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีให้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะ จะเป็นในส่วนของ Wireless Charge นะครับ คือถ้าเราไม่ใช้เราปิดไว้นะครับก็ดูสวยงามดีดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะถ้าเราจะใช้เราเปิดขึ้นไปนะครับตรงนี้จะเป็น Wireless Charge นะครับมือถือใครที่ต้องรับ Wireless Charge สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะจะเป็น ยู เอส บี นะครับรวมถึง สิบสอง โวลต์มีให้เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับการจัดวางตำแหน่งภายใน Honda Accord เนี่ยบอกเลยว่าสวยและดูใส่ใจมากๆเลยนะครับ รถสวยนะครับผมอีกเป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมแนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบรถหรูสไตล์ผู้บริหารและเป็นไฮบริดด้วยนะครับ พาไปดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่าว่ารถคันนี้สวยแค่ไหนนะครับ ลืมบอกเลยนะครับทุกครั้งที่เราดับเครื่องยนต์นะครับเบาะเขาจะมีการเลื่อนถอยหลังให้เพื่อให้เราออกจากรถสะดวกด้วยนะครับนี่คือเขาคิดมาให้หมดแล้วนะ อ่ะดูข้างในกันหน่อยดีกว่านะครับ ฝากระโปรงนะครับเป็นแบบโช้คอัพนะครับผมเปิดขึ้นลงได้ง่ายนะคุณผู้หญิงก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับผม ภายในนะครับบอกเลยว่าเครื่องยนต์แน่นมากด้วยความที่เขาเป็นไฮบริดนะครับมันก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดด้วยนะครับ แล้วดูนะครับฝาครอบเครื่องอะไรอยู่ครบหมดนะครับไม่มีคราบน้ำมันไหลย้อยนะครับรอยซีลโรงงานเดิมๆอยู่กันครบหมดเลยนะครับ ซุ้มโช้คนะครับซ้ายขวาจะเห็นเลยว่าตำแหน่งเม็ดอาร์คนะครับรวมถึงสีของซุ้มเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนี่คือรถโครงสร้างเดิมนะครับผมคันหน้ามีให้นะ คันนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะครับน่าใช้น่าใช้นะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจคันนี้นะครับจริงๆอยากให้มาลองขับก่อนนะครับเพราะว่ารถสวยมากนะครับทดลองขับฟรีด้วยนะครับคันนี้มือหนึ่งป้ายแดงอยู่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะครับวันนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะครับหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาคันนี้ณวันนี้ที่ Thor Auto นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมฟรีดาวน์ได้นะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ไฟแนนซ์นะครับมีบริการเซ็นถึงบ้านเลยนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าชอบคันนี้นะเราสามารถส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับหรือว่าจะซื้อสดนะครับก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมเบอร์หน้าตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถ add หาน้องแอดมินได้เลยนะครับมีน้องแอดมินคอยดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับกับ Honda Accord คันนี้นะสวยจริงๆนะครับใครตามหาอยู่นะครับสีสวย body เดิมนะครับเทคโนโลยีครบครันเลยที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับมีแค่คันเดียวนะครับช้าหมดแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่วันหน้านะครับสวัสดีครับ